สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโครงการจิตอาสาพัฒนาวัด รายวิชาจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น Section 31 ค่ะ
พวกเรามาทำความสะอาดที่วัดสุปัฏนารามวรวิหารค่ะ ไปกันเลย ค่ะวันนี้ก็จะมาถามความรู้สึกเพื่อนๆน้องๆกันนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขแล้วก็สบายใจค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขค่ะที่ได้มาทำจิตอาสาอยู่ที่ วัดค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขค่ะ รู้สึกสบายใจที่ได้มาทำความสะอาดที่วัดค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่มาทำความสะอาดที่วัด
รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำความสะอาด แล้วก็มีความสุขที่คนอื่นเขาได้ใช้ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีผมที่ได้มาทำประโยชน์ต่อสังคมครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงคะ
รู้สึก ยินดีครับ และ ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่มาที่นี่ก็มีความสุขครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทำความสะอาดที่วัดแห่งนี้
ค่ะก็รู้สึก ดีแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะที่ได้มาทำความสะอาดวัด
ค่ะ
จากโครงการจิตอาสาพัฒนาวัดขอจบการทำกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ